สวัสดีครับคุณทรงพลครับ สินค้าตัวนี้นะครับ Yamaha PSR S650 นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพก็ ปกติไม่มีแตกหักใช้งานได้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชัน จอนี่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นจอใหม่ครับผม จอใหม่เลยครับผม จอใหม่ใสแจ๋วนะครับผมก็มีร่องรอยการใช้งานแต่ไม่มีแตกหักครับผม เสียงก็ ดังพอสมควรครับไม่ดังมากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันรุ่นนี้มันก็จะ20 กว่าปีแล้วครับผม เปิดเครื่องครับผมเปิดเครื่องครับผมเปิดเครื่องตัวนี้นะครับเปิดเครื่องปุ๊บ จอนะครับ ครับใสแจ๋วนะครับจอใหม่ครับผมสีอย่างนี้ครับผม เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับอันดับแรกนะครับผม เปิดเครื่องเสร็จนะครับอันดับแรกเราก็กด จะเล่นเป็นอิเล็กโทรนนะครับเราก็ต้องกดตั้งค่าก่อนนะครับทีนี้ ถ้าจะเล่นเป็นไอเปียโนก็เล่นได้เลยครับเช็คเสียงก่อนนะครับผมเช็คเสียง ไม่มีบอร์ดครับเสียงดังปกติทุกเสียงครับผม ทีนี้เราจะเล่นเป็นอิเล็กโทรนนะครับอันดับแรกก็คือกด Accom กด Accom เพื่อเปิดปิดจังหวะ แล้วก็เบสอัดคอร์ดอัตโนมัติมันจะเป็นปุ่มไฟสีแดงขึ้นมา 1 เปิด Accom 2 กดปุ่ม freeze ปุ่ม freeze ตัวนี้นะครับปุ่ม freeze ตัวนี้นะครับกดขึ้นมาเพื่อ ให้เราเลือกเสียงในแบงค์นะครับเวลาเราเลือกเสียงในแบงค์แล้ว จังหวะ มันจะไม่กระโดดนะครับถ้าเราไม่ล็อกไว้จังหวะมันก็จะวิ่งไปทั่วครับนี่อันนี้เป็นเสียง นะครับเนี่ยฮะ แคน เสียง โหวต D50 เสียงออร์แกนเสียงแอคคอร์เดียน เสียง brass เสียงแซก นะครับทีนี้ครบเลยครับผม นะครับทีนี้เวลาเราจะเลือกจังหวะนะครับผมมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ1ถ้าเราเล่นจังหวะในเครื่องนะครับผมเราเล่นจังหวะในเครื่องเรากด use pen user expansion user กดไปแบบพรึบมันจะมีจังหวะในเครื่องขึ้นมาเห็นไหมครับ ตัวนี้เห็นไหม ท่านสามารถที่จะใช้วงล้อหมุนเลือกจังหวะก็ได้ครับตัวนี้ก็คือลง0จังหวะที่0 1 0 2 0 3นะ0 4หรือกดเครื่องหมาย โนก็จะลบกับบวกก็ได้ครับผมจะเลือกจังหวะใช่ไหมล่ะตัวนี้ลบจังหวะ begin ถอยหลังจังหวะ3 0 3 0 4 0 5นะครับ สมมติว่าเราได้ตัวนี้นะครับจังหวะ ได้จังหวะ begin นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเวลาเล่นเราจะต้อง reset จังหวะทุกครั้งนะครับถ้าเราไม่ reset จังหวะจังหวะมันจะ ความเร็วมันจะเท่ากับจังหวะที่เราเล่นผ่านมานะครับ แต่การ reset จังหวะก็คือเรากดปุ่ม tempo ตรงนี้นะครับผมมันจะมีคำว่า tempo เครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกนี่กดพร้อมกันนะครับผม กดปุ่มข้างบนกับปุ่มข้างล่างกดพร้อมกันใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนี่ครับกดพร้อมกันที่ tempo ตัวนี้ความเร็วมันก็จะเป็น100ดูนะครับผมเราก็เปิดเล่นนะ นะ ทีนี้ท่านมาดูนะครับถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นจังหวะที่เร็วขึ้นครับเปลี่ยนจังหวะต้องกดไปที่ user expansion นะครับผม มันก็จะมีให้เราเลือกจังหวะ แล้วก็กดเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกก็จะเลือกจังหวะดูนะครับ ถ้าผมกดมาที่ ผมกดมาที่ สามช่าชาชาชา ตัวนี้ สมมติว่าผมเอาตัวนี้ ความเร็วมันก็100เท่ากับจังหวะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราต้อง reset จังหวะพอเราเปลี่ยนจังหวะใหม่ปั๊บเราก็ต้องกด tempo เครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกพร้อมกัน มันจะมาที่นี่มันจะมาที่จังหวะปกติครับผมฮะ เห็นนะครับนี่ก็คือจังหวะ แต่ว่าถ้าท่านเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับผมมันจะเล่นได้ทั้งจังหวะช่วยเล่นและจังหวะเล่นสด ท่านเสียบ USB นะครับที่แฟลชไดรฟ์ที่ช่อง USB จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมช่องเสียบ USB จะอยู่ตรงนี้ ท่านก็กดที่ USB กดปุ่ม USB นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือผมอยากให้ท่านเนี่ยใช้ USB เลยครับผม USB จะมีจังหวะครบทั้งจังหวะช่วยเล่นจังหวะเล่นสดกดที่ USB ปุ๊บทีนี้ใน USB ครับผมนะครับผมนะกดเข้าไปนะผมท่านดูนะครับผมมันจะมี นะครับมีโฟลเดอร์เนี่ย ตรงนี้ สไตล์ Dr.A ก็คือเป็นจังหวะเล่นสด นะครับ หมุนเข้ามาในข้างในนะเวลาเราจะใช้งานเราก็กดปุ่ม enter เข้าไปนะโอ้เวลาใช้งานเราก็กดปุ่มตัวนี้ครับกดปุ่มตัวนี้นะครับผม กดปุ่มนี้นะกดออกก็กด exit ออกมานะครับกด USB ใหม่นะครับกด USB พรึบ เดี๋ยวมันจะมาตัวนี้ นะครับมันจะมาที่ตัวนี้ นะครับนี่มันจะมาที่โฟลเดอร์หลัก กดเครื่องหมายนี่เครื่องหมายตรงนี้นะครับเครื่องหมายศรชี้หลักนะมันจะมาที่โฟลเดอร์หลัก ถ้ามาตรงนี้มันจะไปในข้างในนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาที่โฟลเดอร์หลัก นะครับโฟลเดอร์ต่างๆนะครับมันก็จะมีเห็นไหมจะมีสไตล์ Dr.A นะครับกดเครื่องหมายบวกต่อไปมันก็จะไปเป็นจังหวะช่วยเล่นระดับที่1ถึงระดับที่100อันต่อไปเราเพลงช่วยเล่นระดับที่101ถึง200 201ถึง300นะครับใช้ผมให้มา300เพลงนะครับผมถ้าท่านจะเอาจังหวะสไตล์ Dr.A ก็มันท่านได้แล้วนะครับท่านกดปุ่มตรงนี้นะครับผม ลบบวกนั่นก็คือเลื่อน เลือกเมนูข้างบนกับข้างล่างทีนี้เวลาเราจะเลือก จังหวะในสไตล์ Dr.A ให้ท่านกดปุ่มตัวนี้นะครับกดปุ่มตัวนี้นะครับผมกดปุ่มเพิ่มมันก็จะมีจังหวะที่อยู่ในนั้นนะครับผมจะมีจังหวะที่อยู่ในนั้นหมดเลยครับผมเห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้จากแฟลชไดรฟ์นะครับผมท่านเลือกเล่นจากแฟลชไดรฟ์แล้วครับท่านจะเล่นจังหวะไหนท่านก็กดเอาครับผม จังหวะเห็นไหมนะ จังหวะ ทีนี้เวลาท่านเลือกจังหวะแล้วเวลาท่านจะเล่นท่านจะต้องกด reset ถึงว่าท่านจะเอา begin นะครับผม begin เมื่อกี้จังหวะมัน99แล้วท่านกดเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกพร้อมกันแล้วค่อยเล่นนะครับผมมันก็จะเป็น อย่างเงี้ย เปลี่ยนเสียงครับ ออกจากหน้านี้นะครับออกจากหน้านี้ท่านก็กดปุ่ม exit ออกเลยครับผมกดปุ่ม exit ออกเลยนะครับ จะเลือกจังหวะใหม่ก็กดไปที่ USB ครับผมเราจะใช้ USB อย่างเดียวครับกดที่ USB นะครับผมเห็นไหมนี่อันนี้ที่อยู่ในจังหวะเล่นสดนะครับจังหวะอยู่ในจังหวะเล่นสด ท่านจะเอาจังหวะอะไรท่านก็กดเล่นเอาครับผม สมมติว่าท่านกำลังเล่น ท่านกำลังเล่นโบเลโรอยู่กดเล่นเลยครับผมตัวนี้ โบเลโร กดเลยโบเลโร ท่านต้องการเปลี่ยนจังหวะท่านก็กดเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกครับผมนะครับ จังหวะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยช้าๆทีนี้เมื่อท่านเลือกจังหวะ ท่านก็ต้อง reset จังหวะด้วยครับผมกดเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวก กดเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกด้วยครับผมกดออก กด USB เพื่อจะดูจังหวะครับผม ทีนี้ท่านต้องการเปลี่ยนโฟลเดอร์ท่านก็กด ตัวนี้ครับกดตัวนี้ย้อนกลับ ไปที่หน้าหลักหน้าหลักก็จะมีให้ไฟล์ให้เลือก นะครับผม เมื่อท่านกดกลับไปหน้าหลักท่านก็เลือกโฟลเดอร์ครับผมจะเอาจังหวะ สมมติท่านจะเอาจังหวะสไตล์เฮแล้ว1 ถึง 100ก็จังหวะช่วยเล่น เพลงที่1 ถึง 100เมื่อได้แล้วท่านก็กดตรงนี้ครับผม ปึ๊บมันก็จะมีรายชื่อจังหวะ ช่วยเล่นขึ้นมานะครับท่านก็เอาเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกเพื่อจะเลือกจังหวะ นะครับ จังหวะนะครับเลือกเลยนะครับ โฟลเดอร์ละ100นะครับผมโฟลเดอร์ละ100จังหวะ รอเมียพี่เผลอเนี่ย วอนวัยรุ่น วอนวัยรุ่นถ้าอย่างนี้ถ้าใหญ่นะครับออกไป นะครับ โดเมียพี่เผลอ F minor ท่านก็จับ F minor จับ F minor ครับผม จับ F minor ตัวนี้เป็นจังหวะเล่นคอร์ดเดียวครับให้ปล่อยให้มันเล่นแล้วท่านก็เล่นมือขวาด้วย เห็นใจ เห็นไหม เปลี่ยนจังหวะนะครับท่านก็กด user เปลี่ยนใหญ่แรมเอาใหญ่แรมจับ D minor กด reset จังหวะก่อนครับ reset จังหวะด้วย reset จังหวะ D minor กด exit ออกจากหน้านี้ ต้องการกลับไปหน้าหลักท่านก็กดตัวนี้ออกมาครับผมกดไปที่ user แล้วก็กดไปที่หน้าหลักตรงนี้กดไปที่ root มันก็จะมีโฟลเดอร์ให้เลือกนะครับผม ท่านก็ใช้ กดไปอีกครับท่านก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ใช้เครื่องหมายลบ เลือกโฟลเดอร์ไปครับผมสมมติว่าท่านจะเลือกสไตล์ Dr.A ก็เป็นจังหวะเล่นสด กด ได้แล้วก็กด ตัวนี้นะครับผมอันนี้กดเลือกกลับไปหน้าหลัก อันนี้กดเลือกต่างๆนี่ก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์ก็กดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ามาใช่ไหม สมมติว่าท่านจะเลือกเพลงท่านก็ใช้เครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกตัวนี้ค้างคาวกินกล้วยขอคีย์ F ท่านก็จับคีย์ F ครับผม จับคีย์ F คีย์ F เรื่องค้างคาวกินกล้วยใช่ไหม เปลี่ยนเล่นสด นะครับอย่างนี้นะหรือท่านจะเปลี่ยนเพลงอื่นนะครับท่านก็กดหาเอาครับผม อันนี้ก็จังหวะเล่นสดตรงนี้ครับผม เอาจังหวะตะลุง เซต reset จังหวะครับผม reset จังหวะกดตัวนี้ครับ reset จังหวะ เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านใช้ USB เล่นนะครับ กดที่ USB มันสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ถ้าท่านไม่รู้นะครับ ว่าท่านอยู่หน้าไหนให้ท่านกดปุ่ม exit ออกไปจนกระทั่งไปถึงหน้าหลัก หน้าหลักแล้วท่านก็เริ่มใหม่ครับ กด USB ครับเพื่อจะเลือกจังหวะครับผมนี่กดใน USB กด USB เสร็จตัวนี้จะกดไปหน้าหลักครับ ผมหน้าแรกนะหน้าแรกมันจะมีโฟลเดอร์ให้เลือก เลือกโฟลเดอร์ทั้งใช้เครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกนะครับ เช่นจังหวะช่วยเล่นที่ จังหวะช่วยเล่นอันดับที่ 201ถึง203 เมื่อได้แล้วท่านก็กดตัวนี้เพื่อจะเข้าไปในโฟลเดอร์ 201ถึง203 กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรายชื่อเพลงให้ นะครับมีรายชื่อเพลงให้ นะครับอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเพลง นะครับเลือกเพลงจะเอาเพลงอะไรก็เลือกเอาครับผมเพลงนี้จะเป็นจังหวะ ช่วยเล่นแบบคอร์ดเดียวมีทั้งคอร์ดเดียวแล้วก็เล่นสดผสมกันนะครับผมเพราะว่า ผมเหมาจ่ายให้เลยครับผมจังหวะวันนี้300จังหวะ ส่วนมากก็ใช้กันเล่นกันร้องได้ครับผม มีเหมือนอย่างตัวนี้สายเปลสายใจครับผมการเล่นท่านก็กดสตาร์ทขึ้นมาตัวนี้ก็เราพร้อมจะเล่นกด scene start scene start หมายถึงว่าเตรียมพร้อมที่จะเล่นเมื่อเรากดมือซ้ายเมื่อไรเสียงจะดังทันทีครับผม เห็นไหมถ้าเราไม่กดมือซ้ายไม่ดังแต่อย่าลืมกด add com นะครับ เห็นไหม สายเปลสายใจครับ เห็นไหม กีตาร์เล่น นี่ก็ดึก แล้วคนดีมันหนุนตักพี่ถ้าจะไปเพลงข้างบนเราก็กดเครื่องหมายลบเอาเครื่องหมายบวกข้างบนนะครับพวงมะนาวเนี่ย นี่เห็นไหม C minor เหมือนกัน reset จังหวะด้วย อย่าลืม reset จังหวะ กด USB เพื่อจะเลือกครับ กด reset จังหวะเปลี่ยนเพลงต้องกด reset จังหวะ นะครับผมโอเคนะครับผม